สวัสดีครับ นี่คือชีวมวลที่ได้จากเหง้ามันสำปะหลังนะคราวนี้ จากชีวมวลตัวนี้เนี่ย ปกติแล้วเราก็ทิ้งไม่ได้ใช้อะไร อันนี้ถ้าเราเอามาผ่านกระบวนการเนี่ยที่เรียกว่า Pyrolysis แบบเร็วเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นน้ำมันได้ บางคนอาจจะถามว่าใช่ไหมจริงเหรอ ใช่หรือเปล่า บางคนก็พยายามทำบอกว่ากระบวนการ Pyrolysis เอาไปทำออกมาได้เป็นน้ำลักษณะว่าเป็นน้ำส้มควันไม้เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ยังไงเอาก็นั่นมันเป็นกระบวนการ Pyrolysis แบบช้ามันไม่ใช่แบบเร็วเอาแล้วแบบเร็วเป็นยังไงแบบเร็วเป็นยังไงนี่มันเป็นแบบนี้ นี่มันได้น้ำมันลักษณะเหลวๆหนืดๆอย่างนี้ ค่าปริมาณน้ำเนี่ยไม่เกิน 20% เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ติดไฟได้เนี่ยใช้ได้เกรดน้ำมันเตา เอาแล้วคราวนี้มาดูหน้าตามันเป็นยังไงถ้ามันไหล มันไม่เหมือนน้ำส้มควันไม้นะอย่าเข้าใจผิดนะมันไม่ใช่ความน้ำส้มควันไม้ มันจะเหลวๆหนืดๆลักษณะนี้ เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย น้ำมันเตาเนี่ยในโรงงานในเตาเผาเนี่ยต่างประเทศเขาใช้กันแล้ว ประเทศไทยล่ะถึงเวลาหรือยังที่จะเอาไปใช้ ไม่ใช่แค่น้ำมันนะที่ได้ ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีก ถ่านชา ไม่ใช่ชาที่เอาไว้ดื่มนะไม่ใช่คนละอันกัน ถ่านชานี่คืออะไร เราเอาไปอัดแท่งเป็นเชื้อเพลิงแข็งได้หรือถ้าเกิดอยากเพิ่มราคามันนะเอาไปผ่านกระบวนการทำให้มันเป็นถ่านกัมมันเลยโอ้ยราคาแพงเนี่ยเอาไปใส่ในเครื่องสำอางก็ได้ราคาสูงจากเง่ามัน เขาทิ้งกันไม่ได้ใช้อะไร ทำเป็น bio-oil ได้แถมได้ถ่านชาอีกต่างหากโอ้ยทำที่ไหนล่ะคราวนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์ม Mahasarakham นี่เข้ามาโลดเนี่ยใครสนใจเนี่ยเข้ามาเลยอยู่อีสานนี่อยู่แถวไหน หน่วยวิจัยพลังงานชีวภาพและทรัพยากรหมุนเวียนเข้ามานะเข้ามาดูกันว่าเป็นยังไงโอเคสวัสดีครับ